นี่ฟาร์มแพะนะครับ ตอนนี้แพะกำลังรับประทานอาหาร
ไอ้นวล ถุงเต้าเนี่ยถุงกลมแต่นวลถุงไฟแควบ ถุงถุงย้อย
ท้องแล้ว ตัวไหน
เออ
ตัวไหน
นู่นตัวเต้านู่
ตัวใหญ่ตั้งท้องเหรอ
อืมถุงตื้อไปแควบอีตัวนี้ถุงไม่ตื้อก็กลมกันนะ
เคยโคดแล้วไหมดิ
แล้วกลอกเลย
อ๋อ มันกันเคยโคดเลยมันจะเกิดติดละสองตัว
ตัวนู้นตัวน้อยอ่ะ
แต่จะไม่เยกอ่ะ
ตัวที่เขานะอันดูน้อยเยอะ
ไอ้เดี๋ยวก็เลี้ยงมันโตคนเลย
ฮะ
ไอ้นี่มันไม่โต
เออตัวนี้
มันเพื่อละอ๋อ
มันมันโยนกลมกลม
เร็ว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 
ไหนไหนน้องเอาตัวไหนอ่ะ
ตัวนี้กำลังจะคลอดนะครับ ตั้งท้องอยู่ พ่อพันธุ์ดูพ่อพันธุ์หน่อย
เนี่ยของเราตัวนี้
ตัวนู้นกำลังตั้งท้องนะครับฝาแฝดตัวสีน้ำตาล
เนี่ย นี่ นี่ไม่มีกล้องไม่นี่
ตาแฝด
เลย
น้อย
รับประทานอาหารกันยังอร่อยอร่อย
น้อย อันนั้น อะไรอยู่
เดี๋ยวมันกินอาหารนะกาแฟนะ ไหนต้องไม่กินก็ไม่ชอบเราก็ต้องกิน
น้อยก็ตัวน้อย ในตรงนู้นตัวนี้
เนี่ยก็เนี่ยของเราตัวนี้จะจะบ้าโป้แล้วตัวนี้
ของรถตัวไหนของรถตัวไหน
ใช่ของเราตัวนี้
ตัวนี้
เขายาวแล้วนะครับ
มันเกือบจะบ้าโป้แล้ว
ตัวไหนติดชก
ยังสองเดือนสมได้
อ๋อนู่น
นี่ตัวนี้
ตัวตัวตัวของน้องอยู่ตรงนู้น
กับอีโล่นั่นนะอีโล่โต
ตรงนู้นตัว
เจ้าของแพะนะครับ เจ้าของแพะ นี่มาเลี้ยงแพะ นี่คือมาเลี้ยงแพะ
นี่ก็หมาหมานี่ตัวนี้ก็หมา
มาเลี้ยงแพะนะครับ อยู่บนแกะ นี่เด็กเลี้ยงแพะ ไหนเด็กเลี้ยงแพะ
เลี้ยงแขกนะ
ครับ อันนี้เรามาเที่ยวกัน
เด็กเลี้ยงแขก